ทรงโสด
โอ้ยเอาเวียนสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ ที่อู่สอการช่างนะคะ ก็คืออยู่ชุมพล นะคะ วันนี้เราก็จะให้พี่บีมารีวิว <laughs> ที่ตั้งชื่อได้ชื่อให้ว่ายังไง
ยังโสดครับคันนี้ยังโสด
ยังโสดค่ะ
เจ้าเมกาครับ
มาดู มาทางมาทางแบบ
แต่งทรงสปอตไลท์ครับ สวยๆเลย เยี่ยมกริบ งามเนาะ
เริ่มเลย
ดูภายในกันครับ
สตาร์ทฟังเสียงดู
เดี๋ยวจังสตาร์ท
ฟังมาเลย หมุนเลย
โอ้เบาะอย่าพึ่ง
บอซี
VIP มั่นพอมา
อยากได้ไหม
เบาะเกี่ยว
อยากได้ไหม
นี่ครับสภาพนี้เลย
ก็อยากได้แหละครับทุกคนแต่ตังออกแมคโครไปแล้ว
ภายในสวยๆ
<laughs> ก็อยากได้อยู่ ถ้ามีตังก็จะจัดอยู่ แต่หมกแล้ว น้ำมันเงินจะซื้อน้ำมันไม่มีแล้ว
อยากได้อะไรเราก็ดาว
ดาวค่ะ อันนี้
ดาวน้อยผ่อนสบาย
ไปดูข้างนอก ลงคัสซีมา เรือ FC
นี่ครับกระทะชูแบบนี้เลย
เรือ FC ที่ไหนคะ
คันนี้ราคา97ครับ
97ต่อรองหน้าอยู่นะเจ๊ให้
เป็นเครื่องคอมมันเร็ว นี่ครับเครื่อง เป็น 8E หรือเปล่า
คันนี้ 8E เหรอคะ 8E
HO8E JO ป่ะ JO8E ใส่เบื้องฝุ่นแบบนี้สวย นี่พอดีเลย แฝด3ครับ เป็นเลดครับเป็นปลายเลด ท่อพัก นี่ครับได้ โชคนะครับโชคดำ ตรงเนี้ย ดีครับแบบนี้ดีครับ
น้องโสดนะ
ส่วนมากปัญหาตรงล็อกดำเนี่ยครับที่มันชอบขาดแต่เราใส่ตัวนี้มัน จะหมดปัญหาไปครับ
หนึ่งเพิ่งห้อยดูด่ะ
อยากได้ไหม
อยากได้สิ
หนูอยากได้หนูอยากได้ <laughs> เออฝนสีชมพูงามดิผู้หญิงขับคันสีชมพู
ซื้อให้ที่ล่ะเอาเลย
<laughs> เดี๋ยวถ่ายอีกจัก2 ปีก่อน
ให้เจ้าฟ้าใสหมดงวดก่อนนะคะน่าจะจัดอีกอยู่ค่ะ จัดแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูอู่
ได้ไหม
สอการช่างไปด้วยกัน ให้เจ้าฟ้าใสหมดก่อนเจ้าฟ้าใสเลยอีกสอง
เออ ปีนี้เราขอให้งานแน่นๆเนาะ
ถ้างานแน่นๆเดี๋ยวจัดให้ถูกใจ FC แน่นอนค่ะอีกคันเลยเอาแบบแต่งเต็ม
อืม
เจ้าฟ้าใสยังไม่หมดเลย เป็นไงงานไหมสตาร์ทฟังเสียงไหม
โอ้ก็งามเลยเนาะ
ฟังเสียงมั้ย
ไปฟังเสียงท่อหน่อย เช็คเกียร์หน่อยเด้อ เช็คเกียร์เบิ่งกันเกียร์ว่างบ่
เดี๋ยวว่าง ว่างแล้วเนาะรุ่นนี้บ่ว่างสิ
เขย่าไปซ้ายขวาเออ
ว่าง
ฟังเสียงดิ โอ้เสียงเพราะเลยวะ คนเนี่ยวะ เสียงมันเป็นรถเสียโตเว้ย นี่แหละครับคอมมาเร็วครับ ไม่มีเทอร์โบนะ เสียงนุ่มๆเลยครับ เอาหัวฝนเข้าก็ได้ด้วยนี่ ใหญ่กว่าหัวฝนอีกอันนี่ เอาหัวยัดเข้าไปกันนะเอาหัวยัดเข้าไป ถ่ายรูป สิถ่ายรูป อะไร รถที่อู่เยอะมากเลยครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับสนใจมาดูได้ครับอยู่ที่อู่ส.การช่างครับ อยู่สี่แยกทางผ่านชุมพลบุรีครับ ติดไฟแดงเลยครับ ได้กระทะเลสด้วย แบตเตอรี่ใหม่ ยางใหม่6เส้น ตามที่ผมชอบผมชอบลายแบบนี้ครับ มันสวย ดุดีครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ อยู่ที่อู่ส.การช่าง 0895849435 ครับ โทรปรึกษาคุยได้ครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็บอกมาจากช่องน้ำฝนได้ครับ มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนครับ สำหรับอู่เราดูแลบริการลูกค้านะครับ ได้ระบบ ได้บทลง นี่ครับ วันนี้ส่งมอบลูกค้าครับ จาก S700 เครื่อง 380 แรงม้าครับ E13C ทะเบียนแต่งด้วย กรอบเลสแกล็บนะครับ ครับ สำหรับใครที่สนใจครับ ก็ฝากมาดูได้ครับ ที่อู่ ส.การช่างของเสี่ยสุชาติครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ